มาท่านผู้ชม ผม come back ละผม come back ละเอ้สีฟ้าดีกว่า มาละจ้า มาละจ้า ไก่ไว้ไก่ร้องทำ อยากกินแกงไก่เลยเนี่ย โน มือกูเรียบร้อยละ ไม่ได้ที่หนึ่งแน่นอนตานี้ โอ้ทำไมเดินไม่ไปล่ะ หนูน้อย ไก่ก็ขันยังเลย มาได้ที่หนึ่งละ yes อะไรคือ yes แต่ สวยเพื่อน ขอบใจที่ฆ่าให้เรา โดน โดน โดนแต่ดับเบิลแตกได้ฆ่าต่อว่ะ อ่ะฮ่าฮ่า โคตรชอบเลยว่ะ นาย กับฆ่าเราตายเนี่ย นายรู้บ้างไหม เป็นความผิดขนาดไหน โอ้ ไม่ขึ้น ไม่เซียนพอ <laughs> ไก่ก็คันอยู่ในไหลสัก อยากโดนต้มไก่เหรอ แต่ กูเนี่ย แต่ กูนี่แต่ โอ้โหให้กูฆ่าเลยดิ เรียบร้อย ไม่โดน เรียบร้อย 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 โอ้ ได้ฆ่ารัวๆเลย Very good I love you I love you you the lady fly me กี่ตัวเนี่ย แต่ ไม่มีทางรอดพ้นจากพี่คนนี้ไปได้หรอก ไม่โดนว่า มือ กูก็มือคนไงไอ้เหี้ย ทำไมมือกูเป็นอย่างนี้นะวันเนี้ย สวย โดน โดนไปละ ตายแน่นอนคนนั้นอ่ะ เกิดไหมหรือเกิดตรงนี้ ฮันแน่ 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 เพื่อนรอก่อนนะ เราจะไม่ให้ใครแซงทั้งนั้น ยกเว้นทีมเรานะ เอ้ย สวยเพื่อน สวย สวยเวล71ก่อนทำไมนายโหดจัง โหดจังโหดจังเลยโหดจังเลยเอาร้านนี้ร้านนี้ เจอกันในแมตช์ที่2ครับ แมตช์ที่สองจ้าแมตช์ที่สองจ้า โดน อ๋อไม่ตายอีก อะไรวะ อะไร สวยเพื่อน เรามาละ มาละ ไม่มีใครเลยเพื่อน ไม่มีใครเลยเหรอเพื่อน บับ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 ไม่โดนจ้า ไม่โดนจ้าไม่โดนก็เหี้ยละ เล็งเล็งหัวเราะแล้วบับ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 สวยเพื่อน ถึงจะพูดว่าเล็งหัวเราะแล้วก็ยิงไม่โดนเลย สวยเพื่อนขอเก็บเลือดหน่อยสิ โอ้อ้าว โอ้โหนายไม่ให้เราฆ่าเลยอ่ะโอ้โหโอ้โห ความยุติธรรมอยู่ไหนกัน แต่ มาละ นี่ไงมาละไง สัตว์มาสัตว์มา แต่ อ๋อมันอยู่ด้านข้างหรือกูไม่เห็น โทษที นี่ไง กูเล็งอีกตัวโดนอีกตัว fuck you นี่มึงยังจะตามกูมาทันอีกเหรอ แม่งยิงกูจากไหนวะ ยิงจากนู่น ยิงไม่โดนเลยยิงจากนู่นแล้วก็ยิงไม่โดนเลยกูเนี่ย เหวออะไรเหวอเลย ชี้ อะไร อ่ะกูเล็งรอละกูเล็งรอละ เจอกันจ้ะ เจอกันจ้ะนี่เจอเลยเจอละ แต่ เฮ้ย ก็มาดิครับ แต่ เฮ้ยนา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 ยนี่นายยิงทำไมเนี่ย ไม่เห็นเหรอคนกำลังเปลี่ยนลูกปืนอยู่อ่ะโอ้ใจร้ายกันไปเปล่าใจร้าย ใจร้ายกันไปเปล่า ใจร้ายกันไปใจร้ายกันไปนะ ใจร้ายกันไป ใจร้ายเกินไป รถอ่ะ รถอ่ะเฮ้ยไม่ตาย เอ้ยยะเยี่ยเฮ้ยเยี่ยเฮ้ย ฟันหลังไหนเรียบร้อยโอ้ชนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสำหรับนี้บ๊ายบายครับ